คือจะบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามีอิงเลสจริงๆอารมณ์แบบเราเต้นแข่งกันนะ
ว่า
เออเออ
แต่แล้วก็ปล่อยท่าปล่อยท่าลงไปบึ้มอ่ะแล้วตาฝั่งตาเธออ่ะบึ้มอ่ะเฮ้
เออเฮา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  เออ
มากกว่า
หรือว่าหรือเน่หรือเน่หรือเน่
เหลือดี เหลือดีใครคือมืออาช
มืออาชีพ
ีพ
LE SSERAFIM
กระเทยสุดซอย
สุด
안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีคร
안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีค่ะ
ั บ
มีแขกรับเชิญ
ใช่ วันนี้มีคุณโอริโอมาด้วย
มาด้ว ย
ซึ่งการมาของเชียร์มันต้องเป็นเรียกว่า
วงที่มันแบบในกระแสอยู่แล้ว
เบอร์
mainstream เบอร์ใหญ่
ใช
ใหญ่
่
ถูกต้อง ซึ่งวันนี้โอกาสในการมาของชีเราวันนี้เรามาดูอะไรกันพี่สาว
วันนี้เรามาดูวงนางฟ้านางสวรรค์
นางฟ้านางสวรรค์ไม่กลัวเพราะวันนี้ชีเป็นบ้า
ใช่
ชี crazy
วันนี้ LE SSERAFIM comeback มากับเพลง
Crazy บ้าบอ
crazy ซึ่งมีใครดูอะไรมาก่อนไหม
คุณโอดูอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ดูอะไรเลยค่ะ Fresh Eye สุด
ยังเหมือนกัน 9 ชั่วโมงที่แล้วเอง
ฉันน่ะแอบเห็นคอนเซ็ปต์รูปที่ปล่อยมาก็จะมี
อ๋อ
เออ
ความแบบแฟรงเกนสไตน์ไหมดูเป็นแบบเหมือนโดนไฟฟ้าช็อต
บำ เออเออเออไฟช็อตเห็นกระดูกเห็นอะไร
แต่นึกออกแล้วพวก
เออ
teaser มันจะมีความเบียว
ผมก็แบบ dip dye
เก่าอยู่นะ dip dye อะ ไม่แล้วประเด็นคือฉันน่ะเล่น TikTok ทุกวัน ไม่พ้นอยู่แล้วมึง
ท่อนฮุกเขาเต้นแล้วใช่ไหม
ใช่เขาเต้นท่อนฮุกกันแล้วคือเดี๋ยวนี้เขาชอบปล่อยท่าเต้นท่อนฮุ
เออท่อนฮุกเขาเต้นแล้ว
มาก่อน
กกันก่อนเพลงถ้าถามตามตรงมีลุ้น
เออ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 
ฉันอยากได้แบบ Anti-Fragile
feel นั้น แต่
เอา
ฉันว่าน่าจะฟังง่ายกว่า Anti Fragile
เลยเหรอ
เลยเหรอ อย่างนั้นเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปดู Crazy LE SSERAFIM อย่าลืมอะไร
กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับ
กด subscribe
ช่องเรากำลังจะเข้าสู่40,000 sub แล้ว
ใช่และกด
นี่ล่ะ
sub แล้วก็ไปดู Crazy LE SSERAFIM กันดีกว่า 3 2 1
สองหนึ่ง
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
เอาตัวเดียวขึ้นเลย
อุ้ยน่ากลัว อุ้ยดนตรีอ่ะดีนะ
อุ้ยอินเตอร์เวอร์
เพลงเดินแบบเหรอ เดินแบบ
อ๋อ
เฮ้ย
เออ
เออ
ฮะ ฮะ
อันนี้ไม่เข้าทดลองอันนี้ยัง intro อยู่ป่ะหรืออะไร
intro
อันนี้เริ่ม
อุ้ย
อุ้ยมันคือเพลงเดินแบบจริง
จริง
เพลงเหมือนนี้เลย คิชา
เออเออ
It's popping
ว้ายว้ายว้าย
ไม่กี่โวกปะ
อู้เพลงก็ต้องตรง
อึนแชร์เหรอ
ใช่
อุ๊ย ชีมีความ
น่ากลัว
อุ๊ย
อุ้ยฟัน
โอ้
เฮ้ย เออนี่ล่ะ ล้มแบบนั้นไปเลยเล่นบ้าไปเลย นี่ท่าน
เล่นบ้าอยู่นะ
ๆอ๋ออันนี้คือฮุกไปเลย
เพลงเดินแบบ
ฮุกแบบนี้ไปเลย
อ๋อ อ๋อ เป็นฮุกไปเลย
I'm like an angel อะไร like a Casey ว่ะ เออ
เออเออ
มึงอยากไปสยามโอเชียนเวิลด์จะไปเต้น
อุ้ย
อู้
อุ้ยคาเซียสวยมาก
ชิตักหน้ามาแล้วเข้ากับชีนะ
ฉันว่าเดี๋ยวมี element ตลกอีกแน่เลยเนี่ย
เออ
เออ
สวยอ่ะ
สวยจริง
แล้วหัว
กิสมัว
เล่นบ้าไปเลยจริง
เล่นบ้าไปเลยจริงจริง
เฮ้ยปืน
อุ๊บ
โอ้เพลง
จบเหรอ
drop จริงปะ
ปึ๊บเดินแบบ อุ้ย
Act Like an Angel
Act like an angel dress like crazy
เมื่อกี้เพลง drop จริงปะหรือมัน drop แค่ MV
นั่นดิ
เออ
โอ้ยมันอ่ะ
มีท่านี้มาแล้ว องอพอ
อุ้ยโวกโวกโวก
อุ้ยดีนะเมื่อกี้
เลิศ เลิศนะเธอ อุ้ยเธอใส่หมวกแก๊ปวอนดัชเก่ามาก
ไว้
โอ้
อุ๊ย
meaningless
ฮะ
มึง
LE SSERAFIM
เล่นบ้า
เล่นบ้าเลย
เอ
นี่ crazy จริง
อ element มัน random อะ random ในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะทางนี้คือดู MV สนุกมากเลยเพราะว่ากูจะรอดูว่าเป็นไร <laughs> นึกออกมะ
จริงคือเดาได้ว่าจะมี element ตลกแล้วมาเลยพูดจบปุ๊บมาเลย
มาเลย ขำกากเลยอะตอนจังหวะที่ชีแบบลื่นลมแล้วสะบัดหัว ลงไป ลงไปดิบอะ
ให้คุณโอริโอพูดกันนะ
เออเออ
เออใช่ให้โอริโอพูดก่อน
เออเดี๋ยวคุณโอริโอไม่ได้พูดพวกเราชอบพูดหมด
ไม่คือจะบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามีงแหละจริงๆไม่ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้ามีคนชอบไปเลยคนที่ไม่ชอบไปเลยก็เข้าใจได้เพราะว่าเพลงมันเป็น feel
ว่า เธออยู่ในส่วนของ
หา ฉันอยู่ในส่วนของยังงงอยู่ มันจะมีความคล้ายๆเหมือนเพลงฝรั่ง feel แบบอารมณ์แบบเราเต้นแข่งกันนะแต่แล้วก็ปล่อยท่าลงไปบึ้ม
เออเออ
เออเฮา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 
อ่ะแล้วตาฝั่งตาเธออ่ะบึ้มอ่ะ
เออ
เฮ้ มากกว่าเป็น feel นั้นไปมากกว่ายังจับท่อนร้องไม่ได้นอกจากตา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 
ใช่ จริง
เนี่ยยังจับท่าเต้นไม่ได้คือจูนท่าเต้นติดแค่ part เดียวคือตอนที่มันเป็น Vogue
แล้วอันเนี้ย
ที่มันเป็น Vogue ไปเลยอ่ะที่มันเป็นท่าเราก็เห็นท่าเต็มๆส่วนท่อน ฮุกมันเหมือนจะมีท่าแบบแค่ยกขาก็
ใช่
คือก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นท่าหรือเป็น pose คือมันเป็นท่าที่ดูเป็น pose มากกว่าก็เลยแบบไม่ซื้อตรงนั้นเท่าไหร่
เหมือนจะเป็นท่า
เออมันเป็นท่าใช่ไหม
แต่ฉันเห็น challenge
แต่ฉันน่ะคิดว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับการเดินแบบมาแบบกระเทยมาปุ๊บเปิดเพลงแล้วก็เดินเข้าผับพร้อมกัน
จังหวะล็อกเป๊ะ
แล้วฉันว่ามันไม่เชิงแบบเป็นเพลงเต้นจริงๆเนาะมันเหมือนแบบสมมติมันเปิดในผับนะเดิน
เออ เดินใช่เดินไปม้วนม้วนเดินไปชนตาตาตา
เดิน เดิน
อะไร feel นั้นมากกว่าเออ
ใช่แต่ จริงๆฉันค่อนข้างชอบในที่นี้คือมันพอดีอ่ะใหม่จริงแต่ว่ามันไม่ได้แบบ culture shock เราขนาดนั้นแล้วมันก็เหมือนแบบฟังเพลินๆไหลๆได้อะไรอย่างเงี้ย
คือนี่ฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนเคยฟังเพลงนี้แล้วของ LE SSERAFIM คล้ายๆกับเพลง Boom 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 เนี่ยชินจ้าคือมันไม่ได้เป็นเกาหลีขนาดนั้นแต่มันเป็นเพลงที่อยู่ดีมันก็ mass ขึ้นมา
แต่จริงๆมันมี element ให้ mass หลายอย่างความแบบ earworm อะเธอมัน earworm มันซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความเพลงอะ feeling มันชัดว่ามันเสิร์ฟอะไรอ่ะมันเลยเลือก occasion ให้เราว่าถ้าสมมติเราจะฟังเพลงนี้เราจะ express ออกมาแบบไหนเพราะมันชัดมากแล้วนะ
ถูกต้องมันจะเป็นเพลงใน playlist ในไว้เดินออกกำลังกาย
ไปทำงาน
สำหรับเราคืออยู่ในช่วงของการชอบอาจจะด้วยเพราะว่าใน MV อ่ะมีอะไรให้เราดูให้เราตื่นเต้น
สนุก
มันดู along ไปกับเพลงได้ทีเนี้ยต้องว่าปราบเซียนที่ performance แล้วล่ะถ้า performance นะมันไม่ได้ว้าวเท่ากับแบบใน MV อ่ะก็อาจจะมีอีกความรู้สึกหนึ่งแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่อุ้ยฟังม่วนจอย
ม่วนจอยจริงเพราะว่า MV สนุกมาก
MV สนุกมากจริง
ใช่
งั้นเราไปดู live performance ดีกว่า
ไป
ไป
3
2 1
ตรงเวลาเว้ย
ไม่หรอก
แล้วผมอะ
ผมอะ ไอ้ท่อนเนี้ย
แต่ท่าเมื่อกี้โอเคอยู่ด้วย
จริง
เป็นท่าโพส
มันเป็นเดินเดินจริงๆด้วย แล้วผมก็คือจินตลาเลย
จริง งงอยู่นะงงผมอยู่นะหลายคนเลย
งานไหล
อืม
น้อยแต่มากเนี่ยแต่โก้หรอ
เตะ
เมดูซ่าหรอ ก็คือตอนนี้เป็น center 100%ไปเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
จริง all rounder all rounder
วิ duck walk
เออ
อุ้ยแล้วท่อนนี้เสียงดีมาก
กาลิเลโอเหรอ
ในโซเกซ่า
มันอ่ะ
แล้ว facial เขาว่ายยุนจิน
เสียงหวีดเหรอ
เหมือนหูวิง
หูวิง
เลิศนะ
จริง
อุ้ยแล้วแบบต้าเต้นแบบ slow ไปเลยนะเมื่อกี้
ใช่
อ่ะ ถ้าจ
ท่านจำ
อีแดงอีแดง เมื่อกี้เห็นไหมแชร์
ำแล้วเกิร์ลิงเกิร์ลิงแล้วเหมือนกาลิกาลิ
แรง
เกิร์ลิง
โอ๊ยท่าเธอ
อุ้ยแต่ว่าคนที่ชอบเต้นโวกอะไรอย่างงี้น่าจะชอบนะ
โอ้จะสะใจนะดู
องอพอ
เอ้ยอันนี้เป็นท่าจริงว่ะ
ใช่ไหมใช่ปะ เธอยายุนจินสนุกอะยายุนจินม้วนสุดเลยอะ
ใช่
มันอะ
Proud to be artist มาอีกแล้ว
กลายเป็นท่อนอย่างเงี้ยนะจะเต้นสนุกกว่าท่อนฮุกอีกนะ
จริงท่อนฮุกมันเหมือนแบบทำมาง่าย
เรื่อยๆโพส
เออ
เรานึกถึงจินตลาตลอด
จริง เอออย่างนี้จริงด้วย
ชี้ไปเลย
แต่ท่านี้ดีนะ
จริง
ไม่ใช่เลย
มาละแกะละ
กูว่าตอนซ้อมตอนเก็บลายอ่ะ ปวดสะโพกเพราะว่ายกขาค้างเก็บลายอ่ะ
กูรอเต้นท่านี้แล้วกัน
นี่นี่นี่
อุ้ยอันนี้เลิศอันนี้เลิศท่านี้เลิศ กระเทยมากเลยอ่ะ
สุด
เราได้
เน็ตมองซ้ายมองขวา
ๆไม่เตะหรอตอนจบอ่ะ
จบกลางพอ
เออ
Oh my god
จบกลางละ
และยายฮอจุนเฮ้ยฮอยุน
ฮอยุน
จีน
อ่า
คุณลาบเลย
ขัดใจหลายอย่าง
คุณลาบ
ในส่วนของแฟชั่นมีเรื่องขัดใจ น่ารัก
เออ
แล้วแสงสว่างแบบว่าทำหน้าเขาแบนกัน
เสื้อบาเลนเซียกา
แสงข้างหน้า
หรือว่าเลือกไปในฝั่งของชอบ
อ่า
เพราะว่าฟังรอบแรกอ่ะตอนจากดู MV ด้วยมันแบบมันหลายอย่างแล้วมันงงอยู่ไงเออมันงงแต่พอได้ฟังนี้clean
มันงง
clean กับท่าเต้นนะก็รู้สึกว่าชอบ
ซื้อนี่
เออซื้อ
มีคนซื้อแล้วรูดบัตรสุด
แล้ว
performance ทำให้สนุกขึ้นอีกแล้วเป็นหนึ่งในเพลงนั้น
แต่นี้ที่ซื้อเหมือนกัน happy
ไม่ได้ว่า
ไม่ได้ถือว่าที่ happy เพราะว่าแบบ easy สำหรับเรายากไปหน่อยไม่ easy เลย
เออเออใช่ใช่ใช่
สำหรับเราก็ยังงงอยู่
ยังงงอยู่เหรอ
เรายังเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้ เราอ่ะ ตอนแรกมันมีความกลัวนิดนึงจริงๆ ตอนเห็นท่าเต้น hook ใน challenge อ่ะเอาจริงเหรอ
กลัวทางแกงใช่ไหม
ใช่กลัวทางแกงรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อย คือเขาปล่อย sample เพลงกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วมันมีชาวเน็ตที่เหมือนแบบคิดท่าเลยอะว่า I expect ว่าท่าของ LE SSERAFIM
ต้องเป็น
มันจะต้องเซิร์ฟแล้วเขาก็
แล้วมัน advance
ใช่แล้วมัน advance
กันเวอร์ไปหน่อย
แล้วพอของจริงมันมา มันแบบ
ยก
ใช่ มันเลยมีความกลัวนิดนึง แต่พอมาดูเอาจริง ๆ แล้วอ่ะ มันก็มีช่วงที่ง่าย แล้วมันก็มีช่วงที่เซิร์ฟ มันก็เลยโอเค ตอบโจทย์แต่ท่อนท้ายอ่ะที่วงแบบสะใจไปเลยอ่ะ อันนั้นก็ถือว่าเลิศ
ใช่
เออ
ก็คือให้แหละ
ก็ให้
แต่ว่าเป็นวงที่แบบ explore อะไรใหม่ๆตลอ
ใช่
ด แบบรอบที่แล้วก็แบบ hip hop old school จ๋าๆไปเลย แบบเต้นโยก groove groove อะไรเงี้ย พอเพลงนี้มาวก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 เดินแบบเดินแบบ
ซึ่งดี นี่เป็นคนชอบ genre นี้
รู้เลยว่าแบบเหมือนเขามันอะ
เขามัน
ศิลปินคือมันมากแล้วเยฮอยุนคือ
จริงจริง
เยฮอยุน
ที่มองซ้ายหนึ่งมองขวา
เม็ดเลย
ใช่
รู้เลยว่าแบบ
inner มันตรงเส้นเกินสุดๆถูกจริต
อันนั้นเรารู้เลยว่าแบบมาจาก inner ข้างในจริงๆอะ
สนุกจริง
สายตรงสายตา
ไม่ใช่การแสดง
ถูกต้อง
แต่สิ่งที่เรารู้สึกอย่างหนึ่งนะ เราจะไปอ่านเนื้อ เพราะเรารู้สึกว่าเขาพูด message อะไรบางอย่าง เมื่อกี้เราจับได้บางประโยค ที่แบบเหมือนบอกว่าฉันภูมิใจที่จะเป็นศิลปินอะ proud to be artist อะไรนั่นนะฉันว่าเขาตอบกับ hater นิดนึงแต่ไม่แน่ใจ หรือว่า เรเน่เรเน่
เรเน่ใครคือ มืออาชีพ กระเทยสุด
ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่แฮชแท็ก
จองเวรซิส
เราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณโอริโอวันนี้ด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
อันยอง